ดูทางด้านของ draft กันครับผมนะ Frozen ปะทะ ดี เค ครับผมในด่าน Split ครับเอาละมาดูวิทวัฒน์ครับ ตอนนี้เลือกไปทางด้านของไซเฟอร์ครับผมป๊อปไมสเตอร์ครับโซฟาครับนะและยังเหลืออีก
ครับผม
สาม คนที่ยังไม่ได้ pick ครับ เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของ Frozen นิดหนึ่ง พี พี ซี เอ็น ยี่สิบสี่ ครับ เป็นทางด้านของ คิวจอยครับผมซาลุมซาเมะนะฮะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะ
ครับผม
ก็เป็นทางด้านของเรน่าครับก๊อตเลือกทางด้านของเรสมาครับ แล้วก็เสกครับ เป็นชาลอตนะฮะ
ครับผม
ทางฝั่งของโจวิกนี่
อ่าส่วน
holding อยู่ที่โอเมน
ครับผม
อ่าครับฮาราลินเบิร์กครับ ก็ holding อยู่ที่ทางด้านของเรน่าเช่นกันนะ
เอ้ยก๊อตว่าไงก๊อตรอบนี้ก๊อตจะฟินิกซ์เปล่าอุ้ยเจ็ดเลยเหรอเอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยบอกเลยนะเอาจริงแล้วนะตรงนี้โกรธแล้วนะ
เรียกเขาว่าเจ้าความเร็วเถอะครับ ถ้าเขาได้เลือกเนี่ยบอกเลยว่าไม่เหลือฮะ
โอ้ ครับผมตรงนี้
ความเหงาก็ holding อยู่ที่ทางด้านของ
Select your agent.
โอเมนนะครับอ่าคิวบอยตอนนี้ จับจ้องอยู่ที่บริมสโตน
เอ้ย
เออเจ็ตหรือเปล่า
เจ็ดไปดิเออนั่นแหละคิวบอยตรงนี้นะผมก๊อตบอกเลยนะเทวินนะปาดเบสสตอมนะห้าตัวด้วยตัวคนเดียวตรงนี้
อื ม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมสู่ด่าน Split ครับนะ กับ Valorant Challenger Thailand Stage ที่ สอง แล้วนะครับ
ครับผม
อ่า ด่านนี้เนี่ยบอกเลยสนุกแน่นอนนะ เพราะว่า Frozen Gaming จะเล่นในฝ่ายตั้งรับก่อนนะ
โอ้และแน่นอนว่าตรงนี้โลแบ็กเก็ตแล้วนะไม่มีโอกาสได้พลาดแล้วนะตรงนี้บอกเลยนะครับผมคิวบอยนะครับก๊อต
อืม ครับ กองเชียร์เตรียมชูแมวขึ้นหมุนแล้วหมุนหมุนด้วยครับ
ครับผมตรงนี้
นะฮะ เรียกได้ว่าต้องมาลุ้นกันเลยว่าจะผ่านไปได้หรือไม่ครับ เพราะ Frozen Gaming เองก็โอ้โหเลือกทางด้านของเอเจนต์มาได้น่าสนใจเลยทีเดียวครับ
เอาครับ pistol round ครับผมมาจนได้ครับมี Ghost สองกระบอกจากทางฝั่งตัวของ Forsen Gaming ครับผมโจวิกครับแล้วก็ทางฝั่งชาลอตครับส่วนทางฝั่ง ดี เค ก็มีทางฝั่งตัว Ghost อีกสองกระบอกเช่นเดียวกันเป็นวิทวัฒน์กับคิวบอยนะครับตรงนี้
ใช่แล้ว
ดูคิวบอยโอ้โหแล้วคิวบอยเล่นเจสแล้วถือ spike เนี่ยโอ้โหคิดมาแล้วตรงนี้เขาคิดมาแล้วเขาจะแบบให้เพื่อนแบบไปเก็บเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเขาไปใช่ป่ะเดี๋ยวสองคนนะล้วงไซลึกอีกสองคนเนี่ยเดี๋ยวล้วงทางฝั่งตัวของเฮเว่นอ่ะตัวของทาวเวอร์แล้วเดี๋ยวคิวบอยนะกดทางฝั่งเทวินเนี่ยเข้าไปวาง
อืม อ่าเขาเรียกว่าเข้า
ไง
site ด้วยความเร็วสูง
ใช่ตรงนี้
รอดูนะครับ การาดครับ ทางฝั่งของ ดี เค ครับ เรียกว่ากรีธาทัพกันเข้ามาแบบหมดหน้าตักเล่นกันแบบรัดไวเหลือเกิน มี turret อยู่ข้างบน อัพดาบขึ้นไปสองทีโอ้โห
เฮ้ยก๊อต
แล้วชิดตัวเข้ามาตรงกำแพงแล้วเข้าไปชาร์จความเหงาได้ทางด้านของซาลุมไปครับ แล้วตรงนี้โอ้โหชาลอตครับเก็บคิวบอยได้ สำเร็จครับกำลังยิงกันหน่อยอารามบอดอยู่
Spike down B.
เอาละครับนัวมากครับตอนนี้พิทวัฒน์กำลังจะวาง spike พี พี ซี เอ็น ยี่สิบสี่ครับ headshot ไปโอ้โหโจวิกได้วิทวัฒน์โอ้แล้วความเหงากับฮาราลินเบิร์กครับ ตัวความหวังของทีมครับเป็น
One enemy remaining.
double หัวของฮาราลินเบิร์ก ครับ
Last player standing.
อ่ะ one on one situation
แล้วเป็น one on one ครับแต่ว่า เอช พี ของฮาราลินเบิร์กดูจะดีกว่าครับผมแล้ว เรียบร้อยครับเป็น win แรกของ ดี เค ครับมา
เห็นป่ะ ผมเห็นภาพโถบอกแล้วก็อตคิวบอยคิดมาแล้วเนี่ยบ้าสองคนล้วงหลังอีกสองคนเฝ้าทางฝั่งตัวของ tower ไว้
ดูครับจังหวะนี้ครับ
เนี่ยโถ
เรน่าครับ สองช็อตเต็มๆครับ headshot ครับฮาราลินเบิร์กและเป็นสามของฮาราลินเบิร์กครับโอ้แฮตทริกไปตรงนี้ครับ
ไงโถหมิ่นคิวบอยตรงนี้
สุดจัดจริงๆ โอ้ผมไม่ไม่ได้พูดอะไรเลยอะ
ผมผมเข้าใจผมเข้าใจพี่บาสไงตรงเนี้ยโอ้แบบโอ้โหเห็นไหมเขาทำตามแบบตามที่ผมคิดเลยอ่ะ
ผมเห็นเขากำลังยิง alarm bot อยู่เมื่อกี้
ใช่ใช่คือด้วยความที่แบบ
แท็กติกแท็กติก
เออแบบคือเพื่อนสองคนข้างหลังเขาตามมาบอกว่าพี่
ใช่
พี่บาสแล้วผมผมกำลังจะไม่ไหวแล้วนี่ด้วยความเป็น
เอาละครับ
ไอ จี แอล มาต้องมาช่วย
เข้ากาลาดมาอีกหนึ่งครั้งครับต่อ turret ออกไปครับคิวบอย ดี เค กำลังจะเทหมดหน้าตักอีกครั้งหนึ่งครับที่ทางด้านของ B site ตอนนี้หลุดเข้ามาเยอะเลยครับ โอ้โหแล้วลุมชาร์จกันครับคิวบอยได้ พี พี ซี เอ็น ไปฮาราลินเบิร์กเก็บซันของซาลูมไป โอ้โหฮาราลินเบิร์ก double kill อีกแล้วครับ on fire จริงๆครับ
There.
แล้วมีการ mark แล้ว tower แล้วโอ้โหฮาราลินเบิร์กแฮตทริกแล้วขึ้นมาจะเก็บ
One enemy remaining.
quadra ครับผมเป็น flawless ของ ดี เค ครับ
เอาแล้วผมบอกแล้วก๊อตโมโหแล้วพระเจ้ากำลังโมโหครับ
โอ้นี่ตอนที่เบ้รกพักเบรกไปนี่น่าจะไปหอมแก้มบีเกิลสักสองทีครับโอ้โหเรียกพลังงานนิดหนึ่งแล้วดูครับฮาราลินเบิร์กครับ
โอ ยิ่งมีคนแบบทางฝั่งตัวของ Forsen Gaming ตั้งชื่อว่าก๊อตด้วยเนี่ยคือพระเจ้ามันมีเพียงได้แค่หนึ่งเดียวไง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้คิวบอยบอกต้องต้องเอาแล้วตรงนี้ส่งพลังให้ฮารินเบิร์กยิงไปแล้วเจ็ด
ครับ เอาละครับเป็นยังเป็นราวของ ดี เค นะครับออกนำ สองศูนย์ พวกเขายังใช้ทางของสเปกเตอร์อยู่ครับและทางฝั่งของ Frozen ครับ มีคนหนึ่งใช้จัดด้วยนะครับแล้วก็ซื้อแบบ เรียกได้ว่ากึ่งๆที่จะเป็นเกือบ full แล้วล่ะครับ
ตอนนี้ก๊อตยังไม่เปลี่ยนแผนนะตรงนี้
แล้ว เลียเข้ามาครับฮารินเบิร์กเลียไปอีกลูกหนึ่งครับตอนนี้ห้ามจ้องครับต้องรีบหลบครับ ทางฝั่งของซาลุมดวลกันทางด้านฮาราลินเบิร์กครับและ headshot ไปตรงนี้สวยงามมากครับแล้วเข้าไปอีกหนึ่งโอ้โหดับซ่าฮาราลินเบิร์กไปครับ พี พี ซี เอ็น
Placing swarm
และมี smoke grenade อุ้ยถูกที่อยู่แล้วจัสซักควรใจคิวบอยโห
swarm grenade โอ้โหเต็มเต็มอกเลยครับและ
พี่รับไว้เอง
Spike planted.
วิทยวัฒน์ ขึ้นมาเองโอ้โหแล้วโจวิกได้ไปอีกหนึ่ง ครับ
One enemy remaining.
โจวิก double kill ตรงนี้ครับน่าจะเป็นราวของทางโฟเซนหรือเปล่าครับเรียบร้อยครับความเหงาถูกครับ พี พี ซี เอ็น เก็บไปด้วยจัดครับ
ตรงนี้เขาจะได้ครับผมถือ
โอ้โห
Spectre ห้ากระบอกนะตรงนี้คิวบอกก๊อตบอกปล่อยไปปล่อยไปตรงนี้เรา
ตีโต้ขึ้นมาครับ
ยังไม่ซื้อนี้เดี๋ยวเรารอบหน้าเดี๋ยวซื้อที
โฟเซนเกมมิ่งครับได้มาแล้วเป็นหนึ่งต่อสองครับ
ครับผม
ดวลอีกทีครับอารินเบิร์กนี่ดวลกับทางด้านของสาลิมครับ
คือสลืมแกไปควักของในจังหวะแรกครับ
โอ้โหดอกนี้นี่ อก <laughs> อกแต่
คือก็
headshot ขึ้น
คือพี่บาสแกพยายามจะแบบเรียบไงเอาเพลงไงแต่เขาจะปราบมาก่อนไง
อืม ใช่ครับ เป็น full buy ของทางฝั่ง ดี เค ครับ อืมตอนนี้ฮาราดินเบิร์ก top frag นะครับยิงไปแปดแล้วครับ จังหวะพักนี้น่าจะเรียกว่าคุยแผนกันมาเสร็จสับครับ
อ่าครับผมตรงนี้ฮาริเบิร์ดเขาเล่นกลาง
มาแล้วครับ ตลายทางด้านของโฟรเซนโอฟออกไปครับ
เอ้ยพี่บาส solo B ว่ะ
แบเรียโอฟขออภัยครับแบเรียโอฟอันนี้
พี่บาส solo B เอาอ่ะนี่อย่างนี้
อ่า คิวบอยครับกำลังจะ ไหลเข้า B แล้วชาลอตโอ้โหเหมือนเหม่อครับตรงนี้ฮาราลินเบิร์กได้ headshot ไปครับ โอ้โหใจลอยครับ
อุ้ย
ไม่รู้ลอยไปถึงไหนแล้ว
อุ้ยแล้วสลืมกำลังจะโดนพี่บาสเก็บตรงนี้ไงพี่บาสพี่บาสโอ
อ้าว ดวนโอ้โห้
ย
พี่บัส
เกือบ
คิวบอยได้ยิงก่อนเกือบสองวิครับเมื่อกี้ คาดไม่ถึงเลย
คือ คือค่าไวมันก็จะแบบมัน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 จะปราณีแบบจะไร้ปราณีไปก็แบบให้รู้ตัวหน่อยให้ได้สวนนะตรงนี้
ใช้เวลานิดนึง อ่า บอสครับ
Spike planted.
reload แล้วตอนนี้ spike ได้ถูกจุ่มลงไปแล้วครับโอ้โหแล้วโจวิกเข้ามาโดนป๊อปไมสเตอร์สวนเลยครับ
Player standing.
trade กัน แล้วโฟรเซนเหลือคนเดียวครับก๊อตครับเรสทำยังไงดีตรงนี้ครับมีแต่แบลสแพ็กด้วยนะครับ แล้วจะล่าหรือเปล่าครับเพื่อตัดปืนของก๊อตครับ ปลายแคมถูกตัดออกไปตรงนี้ครับ โอ้ฮาราลินเบิร์กเห็นแล้วโอ้โหแล้วก๊อตครับเคาะฮาราลินเบิร์กออกไปตรงนี้
Satchel out.
แล้วแบลสแพ็กเด้งดึง
Satchel out.
หาอ้าวมีคนเห็นโอ้โหแล้วเจอครับป๊อปไมสเตอร์ครับ headshot ก๊อตร่วงลงไปสามต่อหนึ่งครับ ดี เค นำครับ
โอ้ต้องบอกว่ากอดคิวบอยนะยิงสกิดเรียกเขาก่อนนะแบบฆ่าไปมันจะง่ายไปเนี่ยเห็นป่ะโธ่คือแบบให้เขารู้ตัวหน่อยเดี๋ยวมันจะไร้ปานีเกินไปแล้วเนี่ยคือหลังจากเขาทำเสร็จเดี๋ยวเขามาหาข้อมูลให้เพื่อนนะเป็นแบบเออเปิดตำแหน่งให้เพื่อนโธ่เป็นไง
นี่ อ๋อ ดี ดีผมชอบ
ก๊อตคิดไว้หมดแล้วอย่างงี้โธ่
สุดมาก อ่ะครับดูกันต่อครับผม ในราวที่ น่าจะสำคัญมากสำหรับทางฝั่งของโฟรเซนครับต้องการตีตื้นอย่างด่วนครับตอนนี้ครับ
ผมบอกเลยว่าตอนนี้ใครนี่แบบหมิ่น ดี เค ลงแบบค่าไม่ถึงแปดวินนี่บอกเลยว่านะคุณกำลังหมิ่นก๊อตขั้นสูงสุดนะ
เอาละครับ recon bolt ไปครับ อ่าคนนี้อ่านยังไงอ่ะซาลุมซาเมะ
สลุมเซสลุมซาเมะสลุมเซม
<laughs> ผมก็ไม่รู้อ่านอ่านผิดขออภัยแล้วกันอ่านผิดขออภัยใครรู้เขาชื่ออะไรก็บอกกันมาได้นะ ฮาราลินเบิร์ก
เลียมาหนึ่ง
เลียไปสองลูกติดเลยครับ
เฮ้ยแล้วจะล้มไหม
แล้วโดนแซะหลังมาโอ้โหโดนครับซาลุม
เฮ้ย
headshot ไปแล้วตอนนี้ครับ
ยังได้อยู่ครับ
ดึงมาครับ ดิฟมา เอามาครับไหลมาเจอชาลอตไหมอู้ชาลอตต้องรีบออกไปก่อนครับแล้วป๊อปไมสเตอร์ครับกำลังวางทางด้านของสไป
Here. Spike planted.
ฮารินเบิร์กได้ก๊อตไป
ชาลอต อุ้ยเดี๋ยววินวอล์กโอ้โห
โอ้โหชาลอตครับโดนความเหงา headshot ไปอีก หนึ่งครับกำลัง
One enemy remaining.
เฮ้ยคิวบอยคิวบอยโอ้โห
ควัก โอ้โห
โอ้ โอ้ก๊อตคิวบอยครับตรงนี้โชว์ไปหนึ่ง step ครับ
ช็อตนี้ที่ผมบอกเลยว่า ต้องเฮแล้วครับผมนะ
ต้องต้องมี replay มาแล้วจังหวะนี้โอ้โห
ต้องมีครับดูครับฮาราลินเบิร์กครับได้ทางของซาลูมไป
นี่ครับโถคิวบอยมาไหลมาด้วยกันหนึ่งหัวไงสองหัวมาวางเป้าอย่างแม่นโถ
นี่ครับหนึ่งหัว คิวบอยมีสองหัว
อย่าสงสัยในก๊อต
double หัวครับ
โอ้โหไงโชว์ไปหนึ่งที
double หัวจริงๆครับนะฮะเขามีสองหัวจริงๆช็อตเมื่อกี้นี่บอกเลยแมวที่บ้านน่าจะโดดกันมันเลยครับ
ครับผม บอกแล้วไอ้เกมแรก
เทไปด้วย
เกมแรกเขาให้บิกเกิลเล่นไงตรงนี้เขาเล่นจริงแล้ว
อ้า ว ต้องให้ลงมานะ
ใช่ครับผม
เข้าการาดไปครับทางฝั่งของ ดี เค ครับแปะไฟแคมแท็ก แล้วตรงนี้โฟรเซนเหมือนจะแจ้งข่าวให้กับคนในทีมรีบมาที่ B ด่วนเลยครับ
อ้าวแล้วพี่อุ้ยแกไปเปิดได้ พี พี ซี เอ็น มาหนึ่งครับ
โอ้โห
เฮ้ยแล้วก๊อตเฮ้ยก๊อตล้วงหลัง
คิวบอยกำลังจะเจอกับซาลุม
เอ้ยเอ้ย เอ้ยยังไงแล้วเขาไม่เช็คเอ้ย
แล้วเดินมา
ไปควักทางฝั่งตรงเบสตอมเฉยครับโอ้โห
Spike planted.
มันเป็นเทคนิคพิเศษ
อ่าล่อ
เป็น
ล่ออ่ะล่อซื้อให้ดึงเวลา
มันเป็น อ่า
เออแบบไม่ให้แบบให้สไปวางเสร็จเอ้ยแล้วฮาริเบิร์กนี้ฟรีเลยครับผมเออ
คือมันไม่ใช่ความผิดมันเป็นความผิดของแอนิเมชัน
ใช่ใช่ใช่
ฮาราลินเบิร์กได้ headshot กอสไปตรงนี้ดูกันต่อครับ ซา ลุมโอ้โหแล้ววิทยวัฒน์กับฮาราลินเบิร์กได้กันไปคนละหัวครับผมและทำให้
Last player standing.
ดี เค ออกนำห่างห้าต่อหนึ่งครับ
ครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับช็อตเมื่อกี้นี่มีให้ได้ดูด้วย
เนี่ย เนี่ยครับผมโอ้
ฟึบนี่ไงครับ โอ้โหเอวังเลยเมื่อกี้
แกไปแกไปกด
หนังตัดภาพตัด
คือแกไปกดไอ้เบสตอมได้ไงวะ
เออภาพ ภาพตัด
อะไรจนบันดาลใจให้แกกดเบสตอม
โอ้โหนี่บลิสในมือผมสั่นเลยครับอยากจะ donate มากๆอ่ะดูกันต่อครับ
This is a nice.
พี ซี เอ็นครับเซตทางด้านของ
Placing alarm bot.
อารามบอทครับตรงนี้แล้วใช้จัดครับจัดซัดทุกความจริงแน่นอนครับกระบอกนี้เข้าเหลี่ยมนี้ด้วยนะเดินมาไม่ดูตาม้าตาเรือเนี่ยเปี้ยงเขาให้เนี่ยนอนได้เลยฮะ
Killed my bot.
เอ้ยแล้ว
ตรงนี้สโลโอฟงามๆ
Turret destroyed.
เอ้ยแล้วก๊อตมาก๊อตมาบีนะนั่นน่ะ
เข้ามา เออห้องสลิงครับ
คิวบอย
คิวบอยโอ้โหเก็บตรงนั้นของอันติเมตโอฟได้อย่างสวยครับตรงนี้ฮาราลินเบิร์กครับ headshot ใส่ก้อนไปแล้วเป็น double kill ของฮาราลินเบิร์ก
เฮ้ยคิวบอยเหลือ
แล้วคิวโอ
หาข่าวมาหาข่าวให้เพื่อนว่าเอ้ย rotate หรือยังอะไรแบบนี้เออได้ข่าวแล้วตรงนี้เล่นงานแล้วตอนนี้สำหรับเด็กฝั่งดีเคครับ
ได้ข่าวแล้วได้ข่าวแล้ว ได้แล้ว โดนจัดซัดเข้าไปเต็มๆหลังเลย โอ้โหเป็นมุมที่อับอยู่เหมือนกันครับ ชาลอตครับ
Spike planted.
นี่ซีรีส์นี้ปืนสวย
One enemy remaining.
อุ้ยฮาราลินเบอร์เฮ้ยจะเอ็ดเปล่าอุ้ยเดียสรุปมา
ฮาราลินเบิร์ก on fire โอ้โห
trade มาได้ครับ
คือ on fire มากๆเลยครับฮาราลินเบิร์ก
ครับผม
ยิงไม่หยุดเลยครับปากกระบอกนี่ร้อนไปหมดแล้วครับ ซาลุมครับ
สรุปตอน นี้โดนลุมแล้วครับตรงนี้
Cutting their vision.
เหลือตัวคนเดียวครับจะ save หรือเปล่าเพราะตัวเองมี Phantom ด้วยนะ เอาละฮะ กำลังไหลเข้ามาป๊อปไมสเตอร์ครับกำลังจะเจอกับซาลูม <laughs> ซาลูมยังยิงได้ดีกว่าครับ
โอ้ยแต่ว่าขากลับพี่อุ้ยเรียบร้อย
เก็บตัวหน้าของป๊อปไปนี่ครับความเหงาครับไม่เหงาแล้วครับรอบนี้ หกหนึ่ง ครับ
เอาครับผมใคร หมิ่นประมาทดีเคตรงนี้ครับผมอ่ะ
ดูอีกทีครับฮาราลินครับเป็น double kill เลยอ่ะ โอ้แล้วตรงนี้เป็นช็อตที่คิวบอยโดนทางด้านของจัดครับโอ้แล้วนี่เป็น double หัวของฮาราลินเบิร์กอีกทีครับ สุดมากครับ แล้วปิดด้วยความเหงาครับ เป็นหกต่อหนึ่ง อ่าต้องมาดูกันต่อครับว่าโฟรเซนจะได้แต้มที่สองหรือไม่ครับหรือจะเป็น ดี เค ครับที่ยังตีตัวออกห่างไปเรื่อยๆครับ
โอ้ฮาเลนเบิร์กยิงสิบเจ็ดเนี่ยโอ้ไม่ได้มีมีวันนี้ไม่ได้นะถ้าไม่มีคิวบอยผมบอกเลยอ่ะ
อ่า
เครดิตคิวบอยเต็มๆตรงนี้
กำลังใจดีครับ
ครับผม
วิทวัฒน์ครับกำลังไหลมาที่กาลาดตอนนี้เข้ากาลาดมาถึงสี่คนแล้วมีเลียเข้ามาหนึ่งลูกแล้วจัดดักซัดตรงนี้แต่ความเหงาบอกไม่ได้กินแล้วล่ะงานนี้ ได้ทางด้านของ พี พี ซี เอ็น ไปหนึ่งคนแล้วอารุมพยายามจะสาดเข้าไปโดนความเหงาหล่นไปเลยหนึ่งคนครับฮารินเบิร์ก
อุ้ยแล้วมีเนเชอร์ทิฟ
แล้วใช้นูรัลตีฟครับเปิดโปงพื้นที่ของการยืนของทางฝั่ง
อ้าวแล้วก็อตคิวบอยอ๋อไปเล่นทาวเวอร์
โฟรเซนยังไง แล้วฮาราลินเบิร์กครับกำลัง on fire เลยซาลุมกำลังจะ
Spike planted.
ผ่านทางด้านของไซเบอร์เคตตรงนี้ครับเลียเข้ามาหนึ่งลูกโอ้สวยครับป๊อปไมสเตอร์ครับเก็บชาร์ลอตไปได้ก่อน อ้าวแล้วมีทางด้านของ
Last player standing.
โอ้ซาลุมได้ป๊อปไมสเตอร์แล้ววิทวัฒน์ยิงซาลุมปิดงานนี้เป็นเจ็ดต่อหนึ่งครับ
โอ้การสั่งเวอร์ของคิวบอยนะทำให้เพื่อนเล่นง่ายเลยครับผมเนี่ยบีทาวเวอร์ไงหาข่าวถูก
ใช่ครับ ดูอีกทีครับ พี พี ซี เอ็น ครับพยายามจะออกไปต้านกองกำลังของ
Player standing.
ดีเค แต่ก็ไม่ไหวครับอันนี้เป็นช็อตที่ซาลุม trade กับ วิทวัฒน์ไป
เอาเอาตอนนี้ prediction ในช่องเริ่มเริ่มสั่นแล้วครับผมใครที่แบบไม่ถึงแปด win เนี่ยโอ้โหราวเดียวแล้วตรงนี้
<laughs>
ครับ
ครับดูปืนกันสักนิดนึงครับทางฝั่งของ ดี เค ยังเป็น full buy ส่วนทางฝั่งของ Frozen ครับ มีทางด้านของ Spectre มาถึงสามคนจัดหนึ่งและบักกี้อีกหนึ่งครับ ก็น่าสนใจครับมีการถือลูกซองมาถึงสองคนแบบนี้เนี่ยตามซอกตึกซอกมุมต่างๆต้องระวังฮาราลินเบิร์กกำลังจะเจอโอ้โหเราเก็บไปหนึ่งครับก่อนที่จะโดนนั่นของโจวิกครับ เก็บไปด้วยสเปกเตอร์
Here.
มา trade ได้ดีครับผมสำหรับทางฝั่งตัวของฟอร์เซนครับ
อ่า แจ้งนะครับว่าตรงนี้มีคนมาครับชาลอต ลาแล้วมีคนเอ็มเพสครับคิวบอย headshot ไปตรงนี้สวยงามครับ
นี่ไงโถ ไง เอ้ยยิงโดนเพื่อนอ่ะนั่นน่ะพี่แก เห็นนั่นน่ะ
แล้ว block site ครับผมคลาวเบรสมาตรงนี้ครับป๊อปไมสเตอร์รีบวิ่งเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยคิวบอยคิวบอยยังไง
โอ้โหซาลุมครับเก็บคิวบอยไปได้โอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้ดึงเวลาให้เพื่อนวางทำมาสไปร์โธ่ตรงนี้
อ่าแล้วชุบขึ้นมาครับชาลอตเอาก๊อตดึงขึ้นมาครับ โจวิกครับ ทีม Frozen Gaming นะครับโจวิกก็กำลังจะเข้าโอ้ยความเหงามาจังหวะดีมากครับได้ headshot ตรงนี้ครับ ต่อไปเป็น ดี เค ครับยังมีผู้เล่นมากกว่า หนึ่งคนความเหงาได้ไปอีกหนึ่งครับ
One enemy remaining.
โอ้
โอ้โหเป็นจมู
และเป็นพี่อุ้ยครับผม ดี เอ็ม ที ครับเก็บไปสามในตรงนี้
สามเลยครับแฮตทริกของความเหงา
โอ้สังเวยคิวบอยไปตรงนี้เนี่ยแต่
เสี่ยงสูงแล้วดูจังหวะนี้ครับเป็นการ trade ของฮาราลินครับ
คือยากนะที่จะคุมสองตัวได้ในตรงนั้นครับ
นี่ครับ headshot โดยคิวบอยตรงนี้สวยครับ และความเหงาครับได้ไปหนึ่งก่อนที่จะมาเจิม ตรงนี้อีก
Enemy remaining.
สองครับ
แต่ถ้าพูดกันตามตรงคือจังหวะไหลของพี่อุ้ยก็ทำได้สวยนะพี่อุ้ย ดี เอ็ม ที ตรงนี้ครับคำเหงา
ใช่ครับความเหงา
เดินเหงาเหงาได้สามครับ
เป็นเรียกว่าเป็นเกมที่ตั้งชื่อภาษาไทยได้นะครับ
ครับผม
เรียกว่ารองรับภาษาไทยด้วยนะฮะลงแข่งก็ มาเป็นความเหงาอย่างนี้เท่ดีนะ
นะครับผมเฮ้ยก๊อตโอ้โห
โอ้โหกอดครับโดนฮาราลินเบิร์ก headshot ไปครับ
คือ
แล้ว
เอ้า
โอ้คิวบอย
และคิวบอยเอาเรื่องตรงนี้ไอ้คิวบอยขวาวิ่งขวายังไงเอ้ยจัดโอ้โห
จัดจัด เรียบร้อยครับซัดคิวบอยออกไปแล้ว
แผ่นหลังลูกผู้ชายตรงนี้
โจวิกครับ ป๊อปไมสเตอร์ครับกำลังจะวางทางด้านของ spike ตรงนี้ที่ A โอ้แล้ววิทวัฒน์ครับเก็บโจวิกไปอีกหนึ่ง
Spike planted.
แปะทางด้านของแท็บวายตรงนี้โอ้ฮาราลินเบิร์ก
One enemy remaining.
headshot ชาร์ลอตโอ้ฮาราลินเบิร์ก on fire มากๆครับ วันนี้เป็นเรียกว่า playmake เลยฮะ เรียกว่ายิงเยอะมากครับรอบนี้ฮาราลินเบิร์กกำลังจะเดินไปเจอกับ
There.
พี พี ซี เอ็น ยี่สิบสี่โอ้ยังครับ ยังไม่เจอครับ
หมุนกันไปหมุนกันมานะ
โอ้ตอนนี้ พี พี ซี เอ็น กับจัดเนี่ยพยายามจะ
เฮ้ยเฮ้ยสลิงห้องสลิง
เชนแกนห้องสลิง
ห้องสลิง
ขึ้นมาแบบนี้โอ้โหเต็มเต็มครับ ห้องสลิง อ่า
เรียบร้อยไม่พลาดครับผม
นี่ครับฮาราลิน เบิร์กครับ headshot ปิด
You're just like everyone else.
พีพี ซี เอ็น ไปตอนนี้ เก้าต่อหนึ่ง ครับ ดี เค นำห่างมากๆเลยฮะ ดูกันอีกรอบครับดูครับจังหวะโอ้โห
หาข่าวตรงนี้หาข่าว
หาข้าว
เล่นคนเดียวนะ
ฮาราลินเบิร์ก headshot ตรงนี้ชาร์ลอตโดนอ่ะโอ้โหถือว่า จะเป็นจังหวะที่อ๋อเนี่ยครับห้องสลิงคือปีนสลิงมาเนี่ยได้ยิงด้วยนะครับ แต่ว่า พี พี ซี เอ็น เนี่ยเขาเป็นระยะของทำการของจัดอ่ะนะ
ครับผม
ระยะนี้ก็ต้องหล่นเป็นธรรมดาฮะ
เออก็อตคิวบอยนี่ถึงแม้ยิงน้อยแต่ impact กับเกมก็สูงมากนะดู
ก็ overall ตอนนี้อยู่อันดับสามของทีม
ครับผม
นะครับ
ยิงไม่แย่นะครับผมแต่ว่าความแผนในการเดินของทางฝั่ง ดี เค นี่มาจากมันสมองของก๊อตล้วนๆ
ดักโคเวอร์ครับ ปิดตรงนี้ไม่ one way นะครับปิดได้สวยอยู่ครับ ก็ปิดได้ผ่านมาครับโจวิกครับดักอยู่ครับ ที่ Tower A
เฮ้ยฮารินเบิร์กครับผมจะล้วงทางฝั่งตำแหน่งของชาร์ลอตครับ
โอ้ยฮาราลินนี่เข้ามาที่
There.
B Tower ครับแล้วเหมือนจะเช็คด้วยนะครับว่าตรงห้องทางฝั่งทางเข้าห้องสลิงตรงนั้นนี่ น่าจะมีโอ้โหแล้วชาลอตดักอยู่เจอแล้วโอ้โหฮาราลินเบิร์กครับ headshot ใส่ชาลอตแบบสวยงามแล้วมีคนเปิด
เอ้ย
Blade Storm อ้าว
อ้าวโดก๊อตคิวบอยเปิดเบสตอมไปไหนครับผมตรงนั้น
สาลุมครับเก็บคิวบอยไปได้ครับ
โอ้
โฟรเซนครับ ตอนนี้เหลือ สี่ คนเท่านั้น โอ้โห ฮาราลินเบิร์ก headshot โจวิก
ดึงความสนใจครับตรงนี้
เก็บไปสองแล้วนะครับ ตอนนี้ฮาราลินเบิร์กยิงหน้าของเรียออกไปก่อนครับ และกำลังจะตามล่าคนของอุ้ยโดนนี่โอ้สามนะครับแฮตทริกมาแล้วครับฮาราลินเบิร์กความเหงาเก็บไปอีกหนึ่งครับ
One enemy remaining.
อ้าวแล้วก็มันจะเจอกันครับโอ้แล้วแกซื้อจับทุกรอบจริงๆนะ
และ
พี พี ซี เอ็น
จะเป็น quadra ของฮาราลินหรือเปล่า โอ้ เป็นความเหงาครับได้ double kill ไปครับ
เอ้ยตะกี้ผมผมเข้าใจนะว่าทำไมก็อดคิวบอยแกไปเปิด base spawn แบบนั้นครับ ดึงความสนใจให้ฮาราลิมเบิร์ก
Last round in the
flank หลังจากทางฝั่ง defender spawn
อืมนี่ครับ
เขาคิดไว้แล้วไง
<laughs>
โธ่เห็นปะเนี่ยเห็นปะคือฮาราลิมเบิร์กไม่มีใครสงสัยเลยเห็นปะ
ใช่เนียนมาคนเดียวเลยเนี่ย โอ้โห แล้วดูครับ ช็อตนี้เป็นช็อตที่ พี พี ซี เอ็น เนี่ยตั้งด่านรอแล้วครับ แล้วก็ยัดฮาราลินเบิร์กไปได้คนหนึ่งและความเหงาเนี่ยปิด headshot ไป
ครับผม
สิบต่อหนึ่งครับ
อุ้ยแต่ฮาราลิมเบิร์กแกเอาจัดเลยนะยี่สิบห้า kill ครับ
ใช่ครับ นี่ร้อนแรงสุดๆครับ คนเดียว ยี่สิบห้า kill นะฮะ top frag ของเกมนี้เลยด้วยนะ ครับก็จากปืนรอบที่ผ่านมาครับ ตอนนี้ทางฝั่งของ ดี เค เนี่ยเงินเหลือจน full buy ได้สบายครับ ใครที่ล่วงไปก็ยังซื้อเต็มได้อยู่
เชียร์ทางฝั่งเทเรตครับ
แล้ว Nowhere to Run ฮันเตอร์ฟิวรี่เข้ามา
เฮ้ย
โอ้โห แล้วโผล่เข้ามาให้ทางด้านของป๊อปไมสเตอร์เนี่ยได้ยิงฮันเตอร์ ฟิวรี่ครับ
One enemy remaining.
โอ้โหแล้วตรงนี้
อย่างวะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากครับ แล้วเรน่าเหลือคนเดียวครับซาลุม โอ้โห ซาลุมเก็บความเหงาไปได้ trade กันมา
Spike down B.
โอ้เป็น double kill ของซาลุมครับก่อนที่วิทยวัฒน์จะปิดเป็น สิบเอ็ดต่อหนึ่งครับ
อะไรของพี่บาท
รีบดึง spike แล้ววาง คุณไม่เข้าใจเมื่อ กี้เขา Tailwind เข้าไปเพื่อให้ศัตรูตกใจแล้วยืนอยู่กับที่
Switching sides.
อ๋อ
เพื่อ trade ดูดีๆครับ
อ่าเป็นไง
แล้วฮันเตอร์ฟิวรี่เข้าพอดีเห็นไหม
โอ้โหเป็นไงโอ้โหก๊อตก็ plan ไว้หมดแล้วอ่ะ
ทุกอย่างเนี่ยเดินหมาก คือศัตรูคิดไปห้าเก้าเขาคิดไปสิบแล้วครับนะฮะคิวบอยไม่ธรรมดาจริงๆครับจังหวะเมื่อกี้ครับ
ครับผม
คือล่อให้เพื่อนได้ใช้ฮันเตอร์สิบเอ็ดหนึ่งครับ
โอ้โหสิบเอ็ดหนึ่ง
แล้วทางฝั่งของที่หนึ่งของทางฝั่งโฟรเซนเนี่ย พี พี ซี เอ็น ยี่สิบสี่เนี่ย สิบเอ็ด สิบเอ็ดด้วยครับ
ครับผม
เรียกว่าจัดเต็มเลย <laughs> โอ้โหหลังหักกันอยู่เหมือนกันครับฮาราลินเบิร์กเนี่ยยี่สิบเจ็ด kill เลยนะ คนเดียว
แต่ถ้าพูดถึงสาระกันสักนิดหน่อยคือฟอร์เซนผมยังไม่เคยเห็นแกจับแวนดัลกับแฟนทอมเลยนะน้อยมากครับผม พี พี ซี เอ็น ก็ยังจะลงทุนคือ เอ อาร์ ก็จัด เอ อาร์ ก็สเปกเตอร์ครับอาจจะต้องอ่าแล้วตรงนี้ก็
เอาครับ โยนทางด้านของเพนเชลไปครับ
เฮ้ยคอสไฟว่ะ
แล้วมีการ crossfire กันอยู่หน้า tower B ครับ
พี่อุ้ยพี่อุ้ยคิวบอย
แล้วปล่อยทางด้านของฟูบอท
เฮ้ยแล้วกอดคิวบอยเนียนกอดคิวบอยเนียนตรงนี้กอดกอดยังไงกอดเออโห
โอ้ double หัว โอ้ โห
คอสมาแบบนี้หวานหวานเลยครับโอ้
เกือบจะสามหัวแล้วครับคิวบอย มีความเหงามาช่วยดึง trade ไปนิดนึงฮะ
พี่บ้าเลยบอกพี่พี่โอ้ยปาดปาดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเนียนให้ตรงนี้
เขาอยากมีแค่ double หัวพอแล้วนะ
ครับเดี๋ยวยิงเยอะไปมันมันจะกบแบบดาวยิงไงขอเป็นเบื้องหลังพอไม่อยากเด่น
ขอ double หัว อ่ะดูกันต่อครับ ตอนนี้ผู้เล่นของ Frozen เหลือ สอง คนในรอบ Pistol Round Switching Side ตรงนี้ครับ
ครับผม
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแล้วเคาะมาตรงนี้ครับคิวบอยอยากจะได้ kill ที่ สาม ครับ จะเป็นแฮตทริกแล้ว อยากเก็บแฮตทริก พี พี ซี เอ็น ตั้ง turret มา คิวบอ ยโอ้โห
One enemy remaining.
โอ้เฮ้ยสาม
ได้ครับผมแฮตทริกครับ
สามคิวคิวบอยน่ะเอาเรื่องหน่าตรงนี้
อ่ะรอ quadra มาลุ้นกันว่าจะได้สี่หรือเปล่า
อุ้ยแล้วเป้าถูกเป้าถูกยังไงเขาโผล่มานี่ก๊อตก๊อตก๊อตโอ้โหเฮ้ยได้เจ็บได้เจ็บสวยอยู่สวยอยู่ตรงนี้
ปึ๊บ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 โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ quadra ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
Thirty seconds left.
แฮตทริกครับผมโฟรเซนนี่ตอนนี้เหลือชาร์ลอตคนเดียวครับที่เป็นเสกครับ ซีรีส์ปืนนี้โอ้ <laughs> ประหลาดเนี่ย อ่ะ เสกครับคนสุดท้ายครับชาร์ลอต แล้วมีทางด้านของ Recon Bolt มาเช็คพื้นที่ครับ Recon Bolt มาวิทวัฒน์
No charges left.
อ้าว tag ทาง ด้านของ
Ten seconds left.
spy cam ครับ ดึงเข็มออกก่อนครับโดน tag ไปเมื่อกี้ครับ spy cam และเรียบร้อยครับ ชาร์ลอต
Match point
เป็น match point ของ
เอา
ดี เค ครับโอ้โหบอกเลยว่ากองเชียร์ในชื่นมื่น
Match point.
นะ
บอกแล้วว่า
ดูนิดนึงครับ
เนี่ยโหแบบ
เนี่ยสองหัวเลยครับ
ชิวบอย ไงโถเรียกคอร์สมาเป็นไง
โอ้โห
ให้พี่ปุให้พี่อุ้ยแกดึงไปหนึ่งจังหวะไงโถคิวบอย
นี่ครับ trade ครับจังหวะนี้สวยครับ
โอ้
โอ้โห
ชายผู้นี้เอาครับคิวบอยมากับจัดเจ็บตรงนี้
เท่มากครับเมื่อกี้เก็บไปถึงสามนะฮะอ่ะ ทางฝั่งของ Frozen ตอนนี้ต้องทำงานหนักกว่าเดิมครับในรอบนี้ครับเพราะว่าดูจาก ความพยายามแล้วก็ตอนนี้เนี่ยซื้อมาทุกคนเหมือนกันครับ ซาลุมครับ ใช้เป็นด้านของเตอร์นะ
ออฟแมสเตอร์ครับ ดันเข้ามาครับผมมากับสเปกเตอร์เหมือนกันนะก็ด้วยความที่ฟอร์เซนครับราวสุดท้ายยังไงก็ต้องซื้อครับ
Shock Dart ครับ
อุ้ยแล้วเขา
อุ้ยโอ้โหมีสวนเข้ามาเหมือนกัน
โยน เฮ้ยคิวบอยเฮ้ยแฟงหลังตรงนี้เอาแล้วเดินแรงมีเทเลตอยู่แล้วเทเลตรู้ยังไงตรงนี้คิวบอย
อ่า อ้าวสอยเทเลตออกครับ
เอาแล้ว
จะแฟรงค์หลังด้วยจัด
เอาแล้วเอาแล้วแอบก่อนตรงนี้
จัดในมือของคิวบอย
ติ่ม ติ่มนิดนึง
ฮาราลินรับหน้าให้อยู่ครับแบงใส่กระแพงก๊อตล่วงไป
ติ่มนิดนึง ติ่มนิดนึง
จับไปหนึ่งโอ้โหได้ไปหนึ่งครับ
เฮ้ย
โอ้โหแฟรงค์ปั่นป่วนมากครับจังหวะนี้ครับ
เฮ้ยแล้วเขาดันด้วยไงก๊อตคิวบอยคอเลยครับผมดันเอเลยครับจังหวะนี้เป็นไงดันเอเรียบร้อยคิดไม่อ้ยู่แล้วครับผมบอกเลยตรงนี้
โอ ออฟไมสเตอร์ครับกำลังจะเจอกับ ชาร์ลอต
One enemy remaining.
โอ้โหเหลือคนเดียวครับและ
โอ้แล้วสไปเดอร์
กำลังจะเป็น match point ของดี
Spike down, attacker spawn.
เค ครับ
One enemy remaining.
เรียบร้อยไหมยางโอ้โหซาลุมครับเก็บวิทวัฒน์ไปได้อยู่หนึ่งต่อหนึ่ง situation ครับอย่างน้อยต้องหายใจต่อครับ
โอ้โหถ้า
ต้องอยู่ต่อครับ
ใช่ครับ
หรือจะยังไงหรือจะไปเลยไหม ต้องมาดูครับ
เรา เราท้ายนะตรงนี้
หนึ่งวี
Thirty seconds left.
หนึ่ง situation ตรงนี้ครับสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งของทั้งสองคน เอาละครับ โอ้ซาลุมกำลังมาแล้วแล้ว Recon Bolt ส่งไปก่อนเลยครับเช็คพื้นที่โอ้เราต้องรีบตัดออกก่อนครับ โดน เช็คเรียบร้อยครับ
Cutting their vision.
แล้วเลียเข้าไปหนึ่งลูกเอา Shock Dart เหรอไหลเข้ามาอย่างนี้ครับ
I have the spike.
โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับเป็น ดี เค ครับ ยังอยู่ในเส้นทางของการแข่งขันนี้ครับโอ้โ
Defenders win.
โอ้บอกเลยนะตรงนี้
ห
upper bracket มันไม่ใช่วิถีของคนจริงตรงนี้ lower bracket ดีกว่านะ
อืม
สิบสามหนึ่ง
นะ
ไปตรงนี้ ดี เค
ก็เรียบร้อยครับเป็น ดี เค ครับที่ได้ผ่านไปต่อ
ใช่ครับผม
นะครับผมในสายล่างนะครับอ่าเรามาอัปเดตคนลั่นกันนิดนึงครับ
ฮาราลินเบิร์กครับผม top frag ของเกมนี้ ยี่สิบเก้า kill นะ พี พี ซี เอ็น ตามมาที่ สิบสี่ ความเหงา สิบสี่ สรุม สิบ ครับ คิวบอย สิบ อุ้ยคุณ
อืม
ป๊อปเมเซอร์ แปด ครับผม ตัวของโจวิก ห้า ครับ วิทวัฒน์ หก ครับ ชาลอต สี่ แล้วก็ก๊อต หนึ่ง ก็
โอ้โห
ถือว่าเป็นทางฝั่งตัวของทีมฟอร์เซนเนี่ยก็มาเก็บประสบการณ์แหละนะครับ
อืมครับก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกท่านแหละที่มาแข่งขันกัน
น่า ใช่ใช่ครับผม
นะครับ นะก็เรียกว่ามาสร้างสีสันความสนุกให้กับ การแข่งขันในวันนี้นะครับแน่นอนว่าแข่งขันยังเหลืออีกสองแมตช์นะครับผมนะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับผมนะวันนี้กับ
อ่า
Valorant Challenger Thailand Stage ที่สองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปพักกันสักครู่เดียวก่อนที่จะมาเจอกันในเกมที่สามและสี่ต่อไปครับ
ครับผม